สวัสดีครับ ผมนาย Nontharittt ku เมืองห้อง ETR 3B นะครับ วันนี้จะมาถ่ายวิดีโอเสนออาจารย์สยามในหัวข้อสิ่งที่เราสนใจนะครับ สิ่งที่ผมสนใจและทำอยู่ตอนนี้นะครับ คือการเลี้ยงกบเพาะลูกอ๊อดขายนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพามาดูบ่อลูกอ๊อดอนุบาลของผมนะครับ บ่อนี้ ใช้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์25 คู่นะครับ อายุลูกอ๊อดตอนนี้อันนี้ประมาณ 8 วันนะครับ อีก 8 วันก็ทำการ เอาขึ้นมาขายได้แล้วครับ ส่วนบ่อนี้จะเป็น ผมเพิ่ง ทำการเพาะนะครับได้ 2 วัน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเล็กๆในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ คือถ้าครบอันนี้ถ้าครบ 14-16 วันนะครับ ผมก็จะ เอาขึ้นมาขายแล้วก็ทำการลอกบ่อ ลอกบ่อคือเอาน้ำออกลอกทำความสะอาดแล้วก็เทากระชังลงไปใส่ใหม่ แล้วก็ทำการเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาลงใหม่ครับ การผสมพันธุ์คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เอามาลงใหม่ ทิ้งไว้1 คืนครับ 1 คืนเสร็จแล้วเราก็จับออกเอาไปแยก เก็บไว้ ของตัวผู้ตัวเมียแยกออกไม่ให้อยู่ด้วยกันนะครับ จากนั้นเราก็จะรอ ให้มันฟักเสร็จแล้วเป็นลูกอ๊อดมาตามอายุครับ แล้วก็ให้อาหารตามปกติ อันนี้ทำได้เรื่อยๆครับ จนกว่าจะหมดฤดูมัน ครับ ผมจะพามาดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ อายุประมาณ ปีกว่าๆนะครับ ครับ อันนี้จะเป็นบ่อ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ อันนี้จะเป็นบ่อตัวผู้นะครับ ก็อันนี้อายุประมาณ1 ปีกว่าๆครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ อันนี้จะเป็นตัวเมียครับ อายุ เท่ากันครับ ปีกว่าๆ นี่ครับ ส่วนอันนี้จะเป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ซื้อมาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็น2 ปีกว่าครับ อันนี้จะเป็นบ่อตัวเมียนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นบ่อ ตัวผู้ครับผมได้ทำการ ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มา ครั้งแรกนะครับ 70 คู่ จากนั้นก็เพาะเป็นลูกอ๊อด มาแล้วก็เลี้ยง
พวมไปได้ตรงไหนนะ
ครับ สิ่งที่ผมสนใจก็ประมาณนี้ครับ และทำอยู่ครับ ขอบคุณครับ